ใครที่กำลังมองหาเลนส์ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็พกพาไปใช้งานได้ง่าย ผมขอแนะนำเป็นเจ้านี่แหละครับผม Sigma I Series นั่นเองครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมปราบนะครับจากช่อง Up Lens วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเลนส์จากทาง Sigma นะครับในตระกูล I Series นั่นเองครับด้วยคอนเซปต์ของเขานะครับนั่นก็คือ Premium Compact Prime นะครับก็คือเลนส์นะครับที่มีขนาดที่เล็กนะครับแล้วก็พกพาได้ง่ายนะครับอย่างคำว่า Compact นั่นเองแล้วก็ Premium นะครับก็คือเลนส์ที่มีรูปร่างหน้าตานะครับที่ค่อนข้างจะออกไปทางหรูหราเลยทีเดียวนะครับจากหน้าตาที่เห็นก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหล่ออยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้จัก Sigma นะครับผมอาจจะขอเท้าความไปหน่อยว่า Sigma นะครับในสมัยก่อนที่เราใช้กันเนี้ยมันจะขึ้นชื่อในเรื่องของความคมชัดนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคานะครับที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ค่อนข้างไปกับคุณภาพได้ดีนะครับแต่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ Sigma ขึ้นชื่อเลยก็คือในเรื่องของความหนักนั่นเองครับในตระกูล R Series นะครับต้องบอกก่อนว่าตระกูล R Series เนี่ยถูกผลิตมานะครับสำหรับกล้องที่เป็น ดี เอส แอล อาร์ นะครับซึ่งให้เพื่อนๆจินตนาการตามนะก็คือ ดี เอส แอล อาร์ ก็หนักอยู่แล้วแล้วก็ตัวเลนส์ก็ค่อนข้างจะหนักอีกสมัยนั้นก็คือเท่ากับแบกครกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าสมัยนี้นะครับทาง Sigma นะครับได้พัฒนานะครับ product ของเขาให้ค่อนข้างที่จะเล็กลงนะครับเพื่อตอบสนองกล้อง mirrorless ให้มากขึ้นนั่นเองครับผมโดยที่ทาง Sigma นะครับจะใส่รหัส ดี เอ็น ต่อท้ายไว้นะครับเพื่อบ่งบอกว่าเจ้าเลนส์ตัวเนี้ยถูกผลิตมาสำหรับกล้อง mirrorless นั่นเองครับและเลนส์ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นเลนส์นะครับจาก I Series นั่นเองครับซึ่งประกอบไปด้วย ยี่สิบสี่ นะครับ เอฟ สามจุดห้า แล้วก็ สี่สิบห้า นะครับ เอฟ สองจุดแปด แล้วก็ เก้าสิบ นะครับ เอฟ สองจุดแปด รหัสต่อท้ายก็คือ ดี จี ดี เอ็น นะครับซึ่ง สาม ตัวนี้ก็จะครบระยะเลยนะครับที่เป็นระยะ wide นะครับแล้วก็ระยะ normal นะครับแล้วก็ระยะ tele นั่นเองครับต้องอธิบายเพื่อนๆก่อนนะครับว่ารหัส ดี จี ที่ต่อท้ายนะครับก็คือบ่งบอกว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับเหมาะสมกับการใช้งานสำหรับกล้อง full frame นะครับส่วนรหัส ดี ซี นะครับก็คือบ่งบอกว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับเหมาะกับการใช้งานกล้อง เอ พี เอส ซี นั่นเองครับและ ดี จี นะครับกับ ดี ซี นะครับเราควรซื้ออันไหนนะครับสำหรับตัวผมนะผมรู้สึกว่าสำหรับใครที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าอนาคตนะครับอาจจะต้องขยับไปทาง full frame อะไรเงี้ยเราก็อาจจะซื้อเป็น ดี จี ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับเผื่อที่ว่าอนาคตเราขยับไป full frame อะไรพวกนี้เนาะเราจะได้ไม่ต้องมาซื้อเลนส์หลายรอบนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นแนะนำและกันคือความคิดส่วนตัวนะครับแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับเลนส์ที่มีรหัส ดี ซี นะครับก็ค่อนข้างที่จะทำงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมก็ลองมาชั่งใจกันดูแล้วกันนะครับส่วนวัสดุในการผลิตนะครับต้องบอกว่าเป็นโลหะนะครับโดยสัดส่วนใหญ่เลยอ่ะไม่เชื่อลองฟังเสียง อ่า ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะมั่นคงแข็งแรงเลยนะครับ ในเรื่องของวัสดุในการผลิตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Made in Japan นะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของ Wet Seal นะครับ ที่เอาไว้ใช้กันพวกละอองน้ำนะครับ แต่บอกว่ามี Wet Seal แล้วไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ต้องชั่งใจดูด้วยนะว่าอาจจะกันได้เพียงแค่ละอองน้ำนะครับผม ไม่ใช่ว่าฝนตกหนักๆมาแล้วเราเดินออกไปถ่ายนะ ไม่ใช่แค่เลนส์ที่จะไม่กันน้ำอย่างเดียวนะ กล้องของเราเองก็จะไม่กันเช่นเดียวกันนะครับ หรือบอกว่าเฮ้ยเขาบอกว่ามี Wet Seal เอาไปจุ่มน้ำเลย อันนี้ก็ แล้วแต่พิจารณานะครับผม ทีนี้นะครับมาในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างดีกว่านะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือในเรื่องของโฟกัสนั่นเองครับ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวจากที่ได้ลองใช้งานมานะครับ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเร็วอยู่พอสมควรเลยแหละ อาจจะมีข้อตินิดนึงในเรื่องของโฟกัสที่อาจจะช้ากว่าเลนส์ค่าย แต่ว่า อันนี้อาจจะเป็นผมเองที่เรื่องมากหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่คือมันมีอยู่จุดจุดเดียวที่แบบเออ มันอาจจะวืดวาดไปนิดนึงอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนเลนส์ค่ายที่แบบเข้าเป๊ะเลยขนาดนี้ แต่ว่าจากที่ดูแล้วจากการใช้งานแล้วดูเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างอยากพึ่งพาในเรื่องของ auto focus ได้ดีเลยนะครับผม ต่อมานะครับในเรื่องของวงแหวนปรับรูรับแสงนะครับ ซึ่งต้องเคลมก่อนนะว่าไอ้เจ้าวงแหวนปรับรูรับแสงเนี่ยเขาจะไม่มีฟังก์ชันในเรื่องของการปิดเสียงคลิกนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าตัวผมเองนะครับส่วนมากก็จะปรับในตัวกล้องอยู่แล้วอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ก็อยู่ที่พิจารณาการใช้งานของแต่ละคนแล้วกัน เพราะส่วนมากเองก็บางคนก็มีการใช้งานที่ต่างกันออกไปนะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับนะครับ ฟังก์ชัน manual กับ auto focus นะครับ จากตัวเลนส์นะครับ ผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าปุ่มตัวเนี้ยก็มีก็ดีแต่ว่าไม่มาก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างจะถนัดนะครับในการปรับจากตัวกล้องซะมากกว่านะครับ แต่ว่าไหนๆเขาก็ให้มาแล้วนะครับ ก็อาจจะลองใช้ดูแล้วกันนะครับ เผื่อที่ว่าจะรู้สึกถึงประโยชน์มันมากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้นะครับทาง Sigma ก็ให้ลูกเล่นเพิ่มมานะครับ นั่นคือในส่วนของฝาปิดเลนส์นั่นเองครับ ที่มีอยู่สองแบบนะครับ นั่นก็คือฝาปิดเลนส์ปกตินะครับ อย่างที่เราได้ใช้งานกันแบบนี้เลยนะครับผม อ่า แล้วก็ฝาปิดเลนส์นะครับที่เป็นแม่เหล็กนั่นเองครับ ก็คือเราสามารถที่จะดูดเข้าไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้เลย แล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ เนี่ย ก็ยังไม่หลุดเลย แต่ว่าอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ เวลาที่เราจะหยิบขึ้นมาในกรณีที่เราใส่ฮูดแบบเนี้ย มันค่อนข้างจะหยิบยากนิดนึง อ่า ก็อาจจะต้องแบบถอดฮูดออกมาหน่อย แล้วก็ ดึงออกมาแบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็ดูด ดึ๊บเข้าไป แล้วก็ ทดสอบความแข็งแรง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ มันยังแบบอยู่ได้นะ นี่ขนาดเขย่าค่อนข้างจะแรงมากแล้วนะ แต่ว่าสำหรับใครนะครับที่อาจจะเคยชินกับแบบนี้นะครับผมก็ อันนี้อยู่ที่ความชอบของเราแล้วกัน เพราะว่าต้องบอกว่ามันก็เป็นฟังก์ชันที่เหมือน Sigma คิดมาอะไรพวกนี้เนาะ ก็อาจจะเป็นฟังก์ชันเสริมให้เราเล่นสนุกๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ข้อเสียนะครับของการที่เราติดนะครับที่เป็นฝาปิดเลนส์ที่เป็นแม่เหล็กนะครับ เราไม่สามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์เข้าไปได้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการใช้งานของบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ ก็ อาจจะชอบวิธีแบบแม่เหล็กแบบนี้มากกว่านะครับ เพราะว่า มันไม่ต้องมานั่งบีบไม่ต้องอะไรเนาะ มันก็ดูดเข้าไปเลยอะไรอย่างนี้ ทีนี้นะครับมาในส่วนของการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับ จากที่ผม list มานะครับ นั่นคือในเรื่องของขนาดเลยนะครับ ที่ต้องบอกว่าขนาดค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ อย่างที่เราเห็นก็คือเนี่ยเล็กกว่าฝ่ามืออีกนะครับผม แล้วก็ด้วยความที่ว่าขนาดที่เล็กเนี่ยจากประสบการณ์ที่ใช้งานมานะ รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะซอกแซกได้ง่ายนะครับแล้วค่อนข้างที่จะแบบเบียดแล้วก็ไหลไปนู่นไปนี่ แล้วก็สามารถคิดมุมใหม่ๆได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าตานะครับที่ต้องบอกว่าเวลาเอามาติดกับ Sony เอ เจ็ด ซี ของผมแล้วเนี่ยเวลาเอาไปใช้ถ่ายงานอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าเอาไปใช้ถ่ายเล่นๆอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไปในทางเดียวกันนะ เหมือนว่าจริงๆก็คือเหมือนเกิดมาคู่กันแหละมันคือแบบทุกอย่างมันกลมกลืนกันไปหมดเลยนะครับ แล้วก็พอติดขึ้นมารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะหล่ออยู่พอสมควรเลย แล้วก็จะเป็นในส่วนของระยะโฟกัสนะครับที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะใกล้เลยนะครับ ใกล้ขนาดไหนนะครับ จากที่ผมลองนะครับ ผมจำระยะแน่นอนที่เขากำหนดมาไม่ได้นะ ก็คือจากที่ลองคือประมาณคืบหนึ่งนะครับ จากหน้า hood เลนส์นะครับ จนถึงตัววัตถุของเรานะครับ ก็คือแบบต้องบอกว่าอันนี้เป็นอะไรที่ถูกใจปราบมากเลยนะครับ ว่าในกรณีที่แบบเราชอบเอาไปถ่ายพวก close up อะไรพวกนี้เพื่อที่จะได้เห็นเหมือนแบบ texture ชัดๆนะ มันก็ค่อนข้างที่จะทำงานได้ง่ายนะครับผม โดยที่แบบเราไม่ต้องมานั่งพยายามมานั่งหาอะไรพวกนี้เออ ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยสำหรับเจ้าเลนส์สามตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของความคมชัดนะครับ ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีนะครับ ในเกรดของ Contemporary นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากได้เลนส์นะครับที่มีความคมชัดมากกว่านี้นะครับ อาจจะต้องขยับไปในส่วนของ Art Series อะไรพวกนี้เนาะ และต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของ chromatic อะไรพวกนี้เนาะ พวกอาการเหลื่อมแสงขอบม่วงอะไรพวกนี้รู้สึกว่าก็ยังเจออยู่พอสมควรนะ แต่ก็อาจจะยังเจอไม่เยอะมากนะครับผม แต่ว่าปัญหานี้นะครับก็สามารถแก้ได้นะครับในส่วนของโปรแกรม Lightroom อะไรพวกนี้นะครับผม ผมรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวผมนะ ก็ในเลนส์ที่เกรดประมาณนี้นะครับ แล้วก็คุณภาพประมาณนี้ในส่วนของราคาอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีอยู่พอสมควรเลยแหละ ก็คือแบบสามารถหักลบกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ไอ้พวกที่เจอพวก chromatic อะไรพวกเนี้ยจากที่สังเกตมาแบบลองแบบแกล้งเลนส์มันจริงๆเลยนะ ก็คือไม่ได้แบบเห็นขนาดที่ว่าน่าเกลียดขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของอาการภาพป่องนะครับที่เกิดขึ้นนะครับกับเลนส์ที่เป็นเลนส์วายนะครับ ซึ่งไอสถานการณ์เนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เกิดกับเลนส์วายเกือบทุกยี่ห้อแหละ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ ราคาขนาดไหนเนาะ ซึ่งไอเหตุการณ์เนี้ยมันก็สามารถแก้ได้ในโปรแกรม Lightroom เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถแก้ขั้นตอนเบื้องต้นได้นะครับผม แต่ทีนี้เราก็ต้องมานั่งดูว่าการใช้งานของเราเนี่ยเหมาะสมกับเลนส์ตัวไหนนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าสามระยะเนี่ยมันก็จะมี wide นะครับ normal tele นะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูแล้วว่าเราต้องการนะครับในส่วนของการทำงานแบบไหน ในกรณีที่เราต้องการที่จะถ่ายนะครับในพื้นที่ที่แบบต้องการใช้พื้นที่กว้างๆอะไรพวกนี้เนาะอาจจะเป็นเลนส์ wide นะครับผม หรือว่าเราต้องการที่จะหาแบบเออยังไม่รู้ว่าเราต้องการใช้อะไรดีพวกเนี้ยก็อาจจะเป็น normal ไปก่อนก็ได้นะ อันนี้สำหรับตัวผมนะผมรู้สึกว่าวิธีการเลือกเลนส์เนี้ยอาจจะต้องไปทาง normal ก่อนเพื่อให้เราได้รู้ว่าเราต้องการระยะไหนกันแน่นะครับ หรือว่าใครที่รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าต้องการที่จะเป็นสายแบบเก็บไกลๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไปทาง tele ได้เลยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า tele ของทาง Sigma นะครับ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหเป็น tele ที่ค่อนข้างที่จะเล็กมากนะ แล้วก็ ไม่เหมือน tele เลยอะค่อนข้างจะเหมือนแบบเป็น normal ซะมากกว่านะครับผมแล้วก็หน้าตาเวลาติดมาเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับดูค่อนข้างที่จะแบบดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเล็กแต่ชกหนักมากเลยนะสำหรับเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ เก้าสิบ ตัวนี้เนี่ยแล้วก็ เอฟ สองจุดแปด นะครับก็คือค่อนข้างที่จะเหลือๆเลยแหละสำหรับใครนะครับที่อยากได้แบบภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอชัดตื้นอะไรพวกนี้นะครับก็คือระยะ เก้าสิบ ที่เป็น tele เนี่ยกับ เอฟ สองจุดแปด นะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเพียงพอแล้วล่ะสำหรับการทำงานของเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับเลนส์ของทาง Sigma นะครับในตระกูล I Series ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคานะครับในเรื่องของขนาดนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือในเรื่องของหน้าตานะครับเวลาเราไปใช้ถ่ายงานอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะไปในทางที่ดีนะครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าเหมาะสำหรับทุกคนนะครับที่ต้องการที่จะหาเลนส์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะครับหรือว่าคนที่ฝึกหัดถ่ายภาพนะครับหรือว่ามืออาชีพนะครับที่ใช้ในการรับงานอะไรพวกนี้นะครับรู้สึกว่ามันเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็สามารถที่จะฝากผีฝากไข้ไว้ได้นะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Sigma Thailand นะครับสำหรับเลนส์ทั้งสามตัวนี้นะครับที่ส่งมาให้เราได้ทดลองใช้นะครับผมอันนี้ต้องขอขอบคุณจากใจเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับเลนส์นะครับหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับ Up Lens นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ